สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเจริญสุวัฒโน วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบเก้านาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังพระเมรุวัดเทพศิรินทราวาสในการพระราชทานเพลิงพระศพสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเจริญสุวัฒโนโอกาสนี้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรดาชาธินัดดามาศพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาและพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์โดยเสด็จด้วย สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงประเคนพัดรองที่ระลึกงามพระเมรุแด่สมเด็จพระราชาคณะที่ถวายพระธรรมเทศนาและพระสงฆ์สิบห้ารูปที่สวดสัตพจน์คาถาทรงจุดธูปเทียนดูหนังสือเทศพระราชทานแก่เจ้าพนักงานพระราชพิธีเชิญไปตั้งที่ธรรมาสน์ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทรงธรรมสมเด็จพระราชาคณะถวายศีลจบแล้วทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระราชวงศ์เสด็จไปยังพระเมรุทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยสำหรับพระศพทรงธรรมทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมบูชากันเทศพร้อมด้วยตู้สังเคตที่ระลึกงามพระเมรุและทรงทอดผ้าไตรพระสงฆ์ทั้งนั้นสดับปกรณ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินขึ้นพระเมรุทรงหยิบข้าวตอกดอกไม้วางข้างพระโกศพระศพทรงหยิบธูปเทียนดอกไม้จันทร์ทรงจุดไฟที่ชนวนซึ่งตำรวจวังชูถวายพระราชทานเพลิงพระศพสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเจริญสุวัฒโน ทรงวางธูปเทียนดอกไม้จันทร์ของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ทรงวางธูปเทียนดอกไม้จันทร์ส่วนพระองค์แล้วเสด็จลงจากพระเมรุไปประทับบนพระพลาอิสริยาภรณ์ผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชสมเด็จพระราชาคณะพระราชาคณะพระสงฆ์ต่างประเทศพระบรมวงศานุวงศ์คณะองคมนตรีนายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีคณะทูตประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติประธานศาลฎีกาประธานองค์กรอิสระและข้าราชการขึ้นถวายพระเพลิงต่อไป ต่อมาเวลา ยี่สิบนาฬิกาสิบสี่นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชทานเพลิงพระศพจริงสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเจริญสุวัฒโน ทรงเป็นสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่สิบเก้าแห่งกรุงรัตนโกสินทร์มีพระชนมายุมากกว่าสมเด็จพระสังฆราชทุกพระองค์ในอดีตและทรงเป็นสมเด็จพระสังฆราชพระองค์แรกของไทยที่มีพระชนมายุหนึ่งร้อยปีประสูติเมื่อวันที่สามตุลาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก ที่จังหวัดกาญจนบุรี พระนามเดิมว่าเจริญโคชวัตรโยมบิดาชื่อน้อยโยมมารดาชื่อกิมน้อยโคชวัตรทรงเป็นบุตรคนที่หนึ่งในจำนวนบุตรชายสามคนของครอบครัว เมื่อพระชนมายุย่างสิบสี่ปีถือบรรพชาเป็นสามเณรณวัดเทวสังฆารามจังหวัดกาญจนบุรี ต่อมาทรงย้ายมาศึกษาพระปริยัติธรรมที่วัดเสนหาอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมสองพรรษาก่อนจะย้ายมาศึกษาต่อที่วัดบวรนิเวศวิหาร ในสมัยสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณวงศ์ทรงครองอารามทรงสอบได้ประโยคต่างๆมาโดยลำดับจนถึงปริญญาธรรมเก้าประโยค และเมื่อครั้งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงผนวดและประทับณวัดบวรนิเวศวิหารสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกได้รับหน้าที่เป็นพระอภิบาลโดยตลอด ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ได้รับพระราชทานสถาปนาขึ้นเป็นสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกในราชทินนามเดิมคือสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชเป็นพระองค์แรกที่ใช้พระนามเดิมเฉกนี้และทรงให้ถือเป็นแบบธรรมเนียมตราในกฎมหาเถรสมาคมสืบมา สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเจริญสุวัฒโนสิ้นพระชนเนื่องจากติดเชื้อในกระแสพระโลหิตเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม พุทธศักราช เจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปทอดผ้าไตรกองฟอนณพระเมรุวัดเทพศิรินทราวาส สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเจริญสุวัฒโนในฐานะประมุขสงฆ์สูงสุดพระองค์ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจและพระศาสนกิจได้ครบถ้วนทั้งในประเทศและต่างประเทศ ทำให้ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ผู้นำชาวพุทธโลกจาก สามสิบสอง ประเทศที่เข้าร่วมประชุมสุดยอดพุทธศาสนิกชนแห่งโลกณประเทศญี่ปุ่นได้ทูลถวายตำแหน่งผู้นำคณะสงฆ์สูงสุดแห่งโลกพระพุทธศาสนา นับเป็นการมอบตำแหน่งนี้เป็นครั้งแรกของโลกสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงมีพระคุณูปการอย่างยิ่งทรงเป็นพระมหาเถระที่เป็นที่เคารพเลื่อมใสของพุทธศาสนิกชนทุกหมู่เหล่ามาตลอดชีพ โดยทรงมั่นคงในพระธรรมวินัยเพียบพร้อมด้วยพระคุณธรรมด้วยเหตุนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศสถาปนาพระเกียรติยศณวันที่ สิบสี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยห้าสิบแปด ถวายพระโกศกุดันใหญ่ทรงพระศพแถมพระโกศกุดันน้อย ประดิษฐานภายใต้เศวตฉัตรสามชั้น แวดล้อมด้วยเครื่องประกอบพระเกียรติยศในพระราชพิธีบำเพ็ญพระราชกุศล อีกทั้งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้หล่อพระรูปไว้เป็นที่สักการะบูชา ประดิษฐานณวัดบวรนิเวศวิหาร และด้วยทรงดำรงตำแหน่งสกลมหาสังฆปรินายก เป็นประธานในพุทธจักรแห่งสยามรัฐสีมายาวนานถึง ยี่สิบห้า ปี จึงทรงพระกรุณาโปรดถวายพระโกศทองน้อยทรงพระศพ และให้เจ้าพนักงานจัดฉัตรปาดเหลืองห้าชั้นกลางก้านพระโกศเพื่อถวายเป็นเครื่องเพิ่มเติมพระเกียรติยศให้ปรากฏสืบไป ในช่วงเช้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลโทหม่อมเจ้าเฉลิมศึกยุคนเสด็จแทนพระองค์ไปในการเชิญพระโกศพระศพสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเจริญสุวัฒโนเริ่มตั้งขบวนพระอิสริยยศแห่เชิญพระโกศพระศพจากตำหนักเพชรวัดบวรนิเวศวิหารไปยังพระเมรุวัดเทพศิรินทราวาส ขบวนพระอิสริยยศประกอบด้วยขบวนทหารสามเหล่าทัพสามกองพันมีธงสามชายนำริ้วคู่แห่กลองชนะสังแตรรถพระอ่านพระอภิธรรมนำราชรถส่งพระโกศพระศพ แวดล้อมด้วยเครื่องสูงแห่นำเป็นพระกิตติยศตามราชประเพณี เมื่อขบวนแห่เชิญพระโกศพระศพเคลื่อนเข้าสู่พระเมรุวัดเทพศิรินทราวาสได้ตั้งขบวนพระอิสริยยศเชิญพระโกศเวียนพระเมรุแล้วเชิญพระลองในขึ้นประดิษฐานยังพระจิตกาธานบนพระเมรุ